Noah, do a front flip.
สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ ตอนแรกนะคะ บ้านเกดว่าจะไปตกปลานะคะ แต่ว่าฝนตกนะคะช่วงบ่ายนะคะ เราก็เลยเปลี่ยน plan นะคะ มาที่ trampoline park ตรงนี้นะคะ ที่ตรงนี้นะคะเรายังไม่เคยมานะคะ สาขานี้นะคะ ค่าเข้านะคะที่นี่ก็จะคิดเป็นชั่วโมงนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ หรือว่า สอง ชั่วโมงนะคะ เราเลือกนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งในวันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สิบเก้า เหรียญนะคะ ต่อคนนะคะ ต่อเด็กนะคะ ส่วนผู้ใหญ่เนี่ยไม่เสียตังค์นะคะ เพราะเราไม่ได้เข้าไปเล่นนะคะ แค่ดูอยู่ห่างๆนะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ เขาจะไม่อนุญาตนะคะ ให้ใส่ถุงเท้าอะไรก็ได้นะคะ เข้ามาเล่นนะคะ นอกจากเป็นถุงเท้าของเขานะคะ ที่จะมีดอกยางนะคะ กันลื่นนะคะ ถ้าเรานะคะไม่มีนะคะ ก็ต้องซื้อนะคะ คู่ละ ห้า เหรียญนะคะ ส่วนน้องเลียมเนี่ยหายไปนะคะ ก็หาไม่เจอนะคะ วันนี้ก็เสียตังค์เพิ่มนะคะ อีก ห้า เหรียญนะคะ คู่นี้นะคะ ก็เนี่ยนะคะ เด็กๆก็สนุกกันใหญ่เลยนะคะ รัฐที่เกดอยู่นะคะ ก็จะเป็นทางเหนือนะคะของอเมริกานะคะ แล้วก็อากาศนะคะ ส่วนมากนะคะ ก็จะหิมะตกอากาศหนาวนะคะ ส่วนหน้าร้อนเนี่ยมีอยู่แค่ สามสี่ เดือนนะคะ สถานที่แบบนี้นะคะ เปิดเยอะนะคะ ในรัฐเกตนะคะ ที่เกดอยู่นะคะ ก็เหมาะนะคะ พาเด็กๆมาเล่นนะคะ เวลาอากาศไม่ดีนะคะ หน้าหนาวนะคะ หรือว่าฝนตกนะคะ แล้วก็ indoor water park พวกสระน้ำในร่มอะไรพวกนี้นะคะ ก็ดีนะคะ คนชอบมากันนะคะ เพราะว่าทะเลนะคะที่นี่นะคะ ถึงว่าหน้าซัมเมอร์นะคะ ถ้าไปทะเลน้ำก็เย็นนะคะ เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ น้ำตกก็เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ถ้าหน้าร้อนนะคะ ถ้ามาเล่นแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็น indoor water park ในร่มนะคะ ก็จะดีนะคะ นี่นะคะ เด็กๆได้ทำกิจกรรมนะคะ
Then you're gonna climb through these things.
What are these?
How are you gonna do?
เอาไปอีกไปอีกเร็ว อือหือ โอเค จัม
ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสอง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ